พรปีใหม่ กิจการงานใดๆที่ท่านกระทำไว้ ยังไม่สำเร็จยังค้างอยู่ ขอให้ พลันสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี โดยไม่มีอุปสรรค อันตรายทุกประการ สิ่งใดที่ท่านต้องการท่านปรารถนา <coughs> ที่เป็นไป โดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้น จงพลันสำเร็จลุล่วงสมประสงค์แม้โรคภัยไข้เจ็บ ความทุกข์ความยากความลำบากตรากตรำ ที่กำลังคุกคามท่านอยู่ ก็ขอให้พลันหาย พลัน สงบระงับไป ความชั่วความเลวร้ายสิ่งที่ไม่ ดีไม่งามทั้งหลาย ขอจงสูญสิ้นไปตามกาลเวลา ขออย่าให้กลับมา อย่าใกล้ชิด อย่าให้มีขึ้นอีก ความร้อนรุ่มกลุ้มใจ สิ่งอื่นที่เกิด ทั้งภายในและภายนอก ทำให้จิตเร่าร้อน กระสับกระส่ายกระวนกระวาย ขอให้สงบระงับดับไป ถึงความเย็นใจสงบใจ เวรภัยทั้งหลาย ที่ผู้อื่นก่อขึ้น สร้างขึ้นขอให้พลันระงับดับไป เลิกจองล้างจองผลาญ กันและกันขอให้ท่าน เริ่มชีวิตใหม่ สร้างสรรค์ความสำเร็จใหม่ ประสบโชคประสบชัยใหม่ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มีความขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นประกอบกิจงาน ที่จะต้องทำคำที่จะต้องพูด เรื่องที่จะต้องคิด ไม่ให้ผิดพลาด ไม่ผิดพลาดคลาดจากประโยชน์ มีแต่คุณไม่มีโทษ ตั้งแต่ตนเองและผู้อื่น จะทำกิจการใดๆ กิจการนั้นเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมคือประเทศชาติ และประชาชนพึงละชั่ว ประพฤติชอบประกอบความดีมีศีลธรรม ตามหลักพระศาสนา เว้นอบายมุขความชั่วร้าย ปฏิบัติตนอยู่ในขอบข่าย กฎหมายบ้านเมือง มี ความเจริญรุ่งเรืองโดยลำดับ ประสบลาภยศ สรรเสริญสุขทุกประการ ถึงความสุขสวัสดีตลอดปีเทิน ขออำนวยพร พระธรรมสิงหบุราจารย์